บอกเลยว่าชอบผิวตัวเองตอนนี้มากเลยนะคะ ก็มีช่วงหนึ่งอะค่ะที่เอ๋แบบเป็นผื่นขึ้นเยอะมากเลยนะ ช่วงที่มันมีฝุ่น PM อะแบบน้อยมากเลย เพราะว่าเป็นผื่นขึ้นทั้งหน้าเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ ก็วันนี้จะมาทำคลิปสั้นๆนะ ก็จะมาอวดผิวหน้านิดนึงนะ วันนี้เราจะไปเที่ยวคาเฟ่กันแหละ แล้วก็วันนี้ก็แต่งหน้าแบบว่าธรรมดามากเลยแบบอย่างรวดเร็ว แต่ว่าที่แต่งนะก็คือจะมีคิ้ว มีปัดขนตา แล้วก็ทาตัว glitter ตัววิงวิงนิดหน่อยนะ แล้วก็เป็น tint นะคะ ของ E2D นะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ <laughs> สั่งมาได้นะ บอกเลยว่าดีจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราจะอวด นี่วันนี้เอใส่สีตัวนี้นะ นี่ตัวนี้เป็น tint นะคะ อันนี้ของเกาหลีแท้นะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะ อันนี้ปากสีก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทาลิปมันเพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันดูไม่แห้งเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ ก็เอ๋จะมาอวดผิวหน้าค่ะ นี่นะคะ ก็คือทุกอย่างแต่งหมดเลยนะ แต่ว่าเอ๋ไม่ได้ทาแป้งรองพื้นเลยนะคะ วันนี้จะเผยผิว แต่ว่าเราแบบเผยผิวใสๆ เอาหน้าแบบเบาๆ ไม่ต้องทาแป้งเลย หน้าก็จะผิวประมาณนี้นะคะ ก็เอ๋ก็จะมีแบบรอยสิวนิดหน่อยนะนี่ แต่ว่าที่มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่อะไรนี่เลย เดี๋ยวอวดก่อนอยู่ไหนแล้วอ๋อนี่ นี่ อยากสวยก็ต้องกินของสวยๆ ใช่ไหมนี่อยากกินคอลลาเจนนะ ตัวนี้ดีมากๆเลยจริงๆ ก็กินมาหลายตัวมากๆเนาะแต่ที่ชอบที่สุดก็คือตัวนี้เลย แล้วก็ทานง่ายไม่มีกลิ่นคาวของปลาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยคือช่วยเรื่องของคอลลาเจนผิวนะคะ ให้ผิวเนี่ยเด้งเต่งตึงนะคะ นี่เลย บอกเลยว่าดีมากๆ ก็มีช่วงหนึ่งอะค่ะที่แบบเป็นผื่นขึ้นเยอะมากเลยนะ ช่วงที่มันมีฝุ่น PM อะแล้วก็จะเป็นช่วงที่แบบน้อยมากเลย เพราะว่าเป็นผื่นขึ้นทั้งหน้าเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นน่ะ ก็จะรู้มีเพื่อนเห็นอีกด้วยนะตอนช่วงที่แบบว่าเทรนทั้งหน้าเลยอะคือบอกเลยว่าแบบเครียดมากๆเลยนะ จนแบบอันนี้ก็รักษาเองนะคะด้วยแล้วก็ปรึกษาแพทย์ด้วยนะ มันก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องไปเรื่อยๆนะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไปตลอดอะเราก็รู้สึกว่าแบบ เราไม่อยากใช้ยาแล้วเนาะก็เลยแบบ หันมาทานตัวคอลลาเจนนะก็ไปศึกษาดูแต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้อนี้จริงๆเอ๋มั่นใจมาตั้งนานเป็น10 กว่าปีแล้วอะเพราะว่า ตอนแรกๆเลยที่เราเข้าช่วงในส่วนของวัยเขาเรียกว่าวัยอายุเยอะเนาะก็รู้สึกกังวลแล้วก็เริ่มแบบศึกษามาตั้งแต่ตอนอายุประมาณ27นะในส่วนของตัวยี่ห้อนี้นะคะแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆเลยก็คือใช้เป็นบางตัวไม่ได้ทุกทั้งหมดนะที่เราชอบตัวไหนเราก็จะใช้ตัวนั้นเลยแล้วก็พอตอนเนี้ย จะบอกว่าเข้าช่วงอายุก็คือเลข4ก็คือ41เนาะก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันต้องแบบทำอะไรสักอย่างแล้วเนาะก็คือก็หาคอลลาเจนทานมาเยอะมากๆนะจนมาเจอกับตัวนี้เลยอันนี้จะถามว่าจะมาขายก็ได้นะหรือจะมาแบบแนะนำเพื่อนๆนะที่รู้สึกว่าอยากจะหาคอลลาเจนตัวไหนดีๆทานอ่ะก็คือเอ๋แนะนำตัวนี้เลยนะคะยี่ห้อนี้ อันนี้ที่คุณมากกี้นะคะเป็น ambassador ให้กับตัวยี่ห้อนี้เลยนะรู้แล้วละสิก็ลองไปหาดูนะหรือว่าอันเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าเพื่อนๆนะคะไม่ได้เป็นสมาชิกนะก็สามารถมาปรึกษาเอได้นะวันนี้เอมีวิธีในส่วนของการแนะนำนะคะให้ซื้อในส่วนของสินค้าคอลลาเจนนะคะในราคาสมาชิกด้วยนะคะก็ inbox ติดต่อด้านล่างได้เลยเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรติดต่อไว้นะเผื่อเพื่อนๆสนใจก็เอจะให้คำปรึกษานะก็บอกเลยว่าฝากตัวนี้ไว้นะคอลลาเจน สกัดจากปลาน้ำลึกนะแล้วก็บอกเลยว่ามีกลิ่นของผลไม้อ่อนๆทานง่ายมากๆเลยค่ะบอกเลยว่า หน้าใสแล้วก็เด้งมากเลย เราก็จะเผยผิวหน้าแบบนี้ค่ะไปเที่ยวคาเฟ่กันนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะถ้าเพื่อนนะคะสนใจตัวคอลลาเจนนะหรือตัวติ้นนะคะก็ทักมาที่ YouTube ได้นะเม้นมาด้านล่างเลยนะเอ๋จะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะก็ถ้าไงเดี๋ยววันนี้เตรียมตัวไปคาเฟ่ก่อนเดี๋ยวเจอกันที่คาเฟ่เลยค่ะ
굳이 내 피에 흐르는 카페인의 양을 늘릴 필요는 없었지. 미리 나의 할 일을 맞춰놨더라면 하나도 안 했지. 더는 미룰 수 없어. 이젠 난 이 밤이
บ๊ายบาย
나의 마지막 기회란 걸 알아. So I gotta do what I can right now. Take a sip of coffee beyond the caffeine. 천천히 녹아들어 내 몸에. 그리고 눈을 뜨면 내 손에 잡힌 할 일들을 다 할 수 있게 돼버릴 거야. On the cafe 분명히 누군가는 단잠에 몸을 맡길 시간을 난 어제 미룬 할 일들을 몰아서 하는데 됐을 거야, 됐을 거야. On the cafe.